สาม คำที่มีสองพยางค์ ไม่มีตัวสะกด กออะกะ ทออิทิ กะทิ กอรออะกระ ปอเอาเปาไม้จัตวาเป๋า กระเป๋า กออากา ฟอแอแฟ กาแฟ กอเอเก รอเอเร เกเร กอเอาเกาไม้โทเก้า ออีอีไม้โทอี้ เก้าอี้ คออะคะ นออานาไม้โทนา คะนะ จออำจำ ปออีปี จำปี จอไอใจ ดออีดี ใจดี ตออะตะ ปออูปู ตะปู ทออะทะ ลอเอเล ทะเล ทออะทะ ลออะเลาะ ทะเลาะ ทออำทำ มอไอไม ทำไม ทออำทำ ลอเอเล ทำเล ทออีที วออีวี ทีวี บออูบู ชออาชา บูชา พออะพะ ลอโอโลไม้โทโล พะโล มออะมะ ขอเอือเขือ มะเขือ มออะมะ ฟอไอไฟ มะไฟ มออะมะ ลออิลิ มะลิ รออารา คออาคา ราคา รออำลำ ยอไอไย ลำไย ลออิลิ กอเอเก ลิเก วออิวิ ชออาชา วิชา วออิวิ ทออีที วิธี วอเอเว ลออาลา เวลา สออาสา ลออาลา สาลา สออะสะ รออือดือ สะดือ หออัวหัว รออเราะ หัวเราะ ออะอะ รอไอไร อะไร ออำอำ พอเออเพอ อำเภอ